ย้อนคำพูดน้ำหวาน พูดถึงแม่หลังรู้กวาง AB Normal ขอแต่งงาน จากกรณีคู่รักเสียงดีน้ำหวาน ซาซ่า และกวาง AB Normal ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์สามีภรรยา เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยมีเพื่อนในวงการเข้ามาให้กำลังใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกจับตามองว่าเป็นคู่รักอักษรย่อเลิกเงียบ แต่กวางและน้ำหวานก็ยังออกมายืนยันว่าความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้น ไม่มีเตียงหักแน่นอน ล่าสุดน้ำหวาน ซาซ่าออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเพื่อประกาศว่าทั้งสองได้ยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาเรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลง เหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกันขอบคุณค่ะ โดยทั้งคู่ได้เคยเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ซึ่งในช่วงหนึ่งทั้งสองเผยว่าพอเซอร์ไพรส์กันเสร็จปุ๊บถึงได้รีบไปบอกแม่ของหวาน ซึ่งก็ถูกตำหนิมาว่าเรื่องแบบนี้ต้องมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก่อน แล้วก็อยากให้ดูกันไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแต่งงานกัน โดยได้จัดพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันที่ 21 มีนาคม 2563 ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ